สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษนะคะ เพื่อชดเชยนะคะที่อาจารย์อาจจะ ลืมทำให้นะคะสำหรับดวงความรัก สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคมนะคะ แต่ว่าจริงๆอาจารย์ทำให้ในช่องของอาจารย์หน่วยแน่ Channel นะคะ อาจารย์จะมีสองช่องนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะคะ ใครที่จะดูความรัก สิบสอง ราศีนะคะ สามารถที่จะไปดูได้นะคะในช่องของอาจารย์หน่วยแน่ Channel นะคะ อจุดหอนอยสระแอนหนูไม่เอกนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการทำคลิปพิเศษเลยนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนฉากใหม่สีสัน colorful มากๆนะคะ ต้อนรับกับช่วงซัมเมอร์นะคะ ร้อนมากช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีสามารถดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นการทำนายความรักในคลิปพิเศษนะคะเป็น สาม เดือนนะคะ ช่วงระหว่างเดือนเมษาพฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ ไตรมาสที่สองนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เมษาถึงมิถุนายนนี้นะคะ พลังงานความรักของชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อาจารย์เปิดเรื่องราวตรงนี้ไว้ให้แล้วนะคะ ไพ่ตรงนี้ต้องบอกนะคะว่าเป็นการดูโดยรวมทั่วๆไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองแรกก่อนนะคะ สมมุติว่ากองนี้เป็นชาวพฤษภแล้วกันนะคะ <laughs> แต่บางคนอาจจะสลับตัวตนเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ สำหรับกองนี้นะคะ ขอแทนก่อนว่าเป็นชาวพฤษภนะ สี่ถ้วยนะคะ เหมือนที่ผ่านมานะคะ ชาวพฤษภนะคะ เหมือนอาจจะบอกเล่ากับอดีตของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าสี่ถ้วยคุณอาจจะเจอความรักที่มันไม่สมหวัง มันไม่ดีต่อใจนะคะ มันมีอะไรที่ไปกันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้นะคะ เราเหมือนกับว่าคุณน่ะเคยเจอความรักที่ทำให้คุณสับสนนะคะ ทำให้คุณติดอยู่ในวังวนของการแบบ รักๆนะคะ การไม่เข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันหรือว่ามีเหตุที่ทำให้แบบผิดใจไม่เข้าใจกันน่ะนะคะ จนในที่สุดนะคะ คุณตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกมานะคะ แปดถ้วย เดินออกมาจากความรักที่มันทำให้คุณสับสนที่มันไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนึง ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ในสุดคุณตัดสินใจที่จะเดินหน้าออกมานะคะ แล้วไม่หันหลังกลับไปมองอีกกับความรักครั้งเก่าๆนะคะ คุณออกมาเพื่อสร้างโลกใบใหม่ของคุณนะคะ ความเป็น The World นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณออกมาตามหาความฝันของคุณก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไปเรียนต่อไปทำงานไปใช้ชีวิตอยู่ในที่ห่างไกลในต่างจังหวัดไกลๆหรือในต่างประเทศก็ได้นะคะ ไปใช้ชีวิตใหม่แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีอิสระมากมาย คุณได้มีความเป็นตัวของตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ หกไม้เท้า คุณรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นของคุณแล้วนะคะ จากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนที่คุณอาจจะเคยรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมมาเลย จนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณได้ให้ความยุติธรรมนั้นนะคะ กับตัวคุณเองแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนกับว่า The Star มากับ Justice นะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ ที่มันดีต่อใจของคุณมากๆนะคะ เหมือนกับคนคนนี้ เป็นคนที่คุณได้เคยอธิษฐานขอไว้นะคะ แล้วคุณได้เจอเขาดั่งใจ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ความรักของชาวพฤษภเองอาจารย์รู้สึกว่า คุณเจอความรักร้ายๆมาแล้ว จนตอนนี้คุณเจอความรักที่ดีนะคะ สิบเหรียญนะคะ อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันหรือบางคนนะคะ สิบเหรียญอยู่ภายใต้ The World นะคะ คุณได้มั่นหมายแต่งงานกันแล้ว แล้วตอนนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ หรือเราทำเรื่องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ชาวพฤษภนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในฝั่งของคนรักของคุณบ้าง ฝั่งคนรักของคุณนะคะ เป็นไพ่ของ Magician หรือว่า The Witch นะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ เก่งเฉพาะด้าน เป็น Specialist ในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณหมอเฉพาะทาง เป็นคนที่ทำงานอะไรบางอย่างที่ ที่เป็นสาขาวิชาชีพที่มันขาดแคลน ที่มัน ที่มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญพิเศษมากๆก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะ ต่างถิ่นแดนไกลต่างชาตินะคะ แล้วเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาเข้ามาเพื่อห้าเหรียญเพื่อร้องขอความรักจากคุณนะคะ เหมือนกับตอนแรกห้าเหรียญคุณอาจจะแบบเหมือนไม่ได้ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะคะ ด้วยรู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆ หรือว่าเขาฉลาดเกินไปจนคุณรู้สึกว่าเขาล่วงรู้ความในใจของคุณมากเกินไปนะ หรือเขาเป็นคนที่มีเซนส์ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ magician เหมือนกับ อาจจะเป็นในสายของจิตวิญญาณนะคะ เป็นหมอดูเป็นเอ่อใครบางอย่างที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านการให้คำปรึกษา นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ หรือทำงานเกี่ยวกับ ซี อี โอ หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เหมือนเขาเข้ามาในตอนแรกแล้วคุณรู้สึกว่าเออเขาเก่งจังเลย จนคุณอาจจะไม่กล้าคิดก็ได้นะคะ คุณอาจจะคิดกับเขาในฐานะเพื่อน ในฐานะลูกค้า ในฐานะคนที่ทำงานร่วมกันแล้วทำให้งานประสบความสำเร็จนะคะ หรือเขาเป็น leader เขาเป็นผู้นำของทีมหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ อืม แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ย่อท้อนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง อาจจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดมีอายุมากก็ไม่ได้ทำตัวแบบว่าเหมือนมีอายุทำตัวกระฉับกระเฉงนะคะ หรือเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงมากๆนะคะ เป็นคนที่อาจจะบ้างานนะคะ ทุ่มเทกับเรื่องงานหรือทำอะไรนี่คือแบบทำให้สุดๆไปเลยก็ได้นะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ดูมีเป้าหมายของชีวิตนะคะ อืม เหมือนคุณรู้สึกชื่นชมชื่นชอบในตัวเขานะคะ ชาวพฤษภนะคะ จนในที่สุดอะมันก่อให้เกิดเป็นความประทับใจนะคะ หรือว่าจากการที่คุณสองคนน่ะ ได้พูดคุยกัน ได้ทำงานร่วมกันนะคะ หรือได้ให้กำลังใจกันอะไรบางอย่าง จนในที่สุดอะมันทำให้คุณกับเขาอะ คือเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของกันและกันมากๆนะคะ จากสองคนน่ะมันเหมือนกับว่ามองตาก็รู้ใจอะนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะ ที่เขาได้เข้ามาเจอกับคุณในช่วงเวลาที่ ที่คุณอาจจะกำลังมีปัญหา หรือคุณกำลังต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วในที่สุดน่ะเขาอาจจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับคุณมากๆก็ได้นะคะ ทำให้ตอนนี้นะคะ หนึ่งเหรียญกับสิบไม้เท้า คุณเห็นถึง เอ่อ ทางสว่างนะคะ อุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิตอะนะคะ มันเริ่มคลี่คลายลงไปนะ เหมือนเขาเข้ามาแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ บางคนที่อาจจะเคยเดือดร้อนเรื่องการเงินก็อาจจะเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาให้คุณได้ทำงานได้ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือช่วยเหลือคุณนะคะ ในการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นช่วงชีวิตที่ยากลำบากมาได้นะคะ อืม เหมือนคุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่อดทนแล้วก็พยายาม เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอะนะคะ เหมือนตอนแรกที่คุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจเขา หรืออาจจะไม่กล้าคิดว่า เอ้ย เขาดูดีขนาดนี้เขาจะมาจริงจังจริงใจกับเราไหม เพราะว่าคุณอาจจะผ่านความรักที่มันไม่ดี ความรักที่มันร้ายๆมาเยอะอะนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เหมือนเขาให้ความมั่นใจในตัวคุณมากๆ The World นะคะ เขาจริงจังกับคุณนะคะ เจ็ดไม้เท้า The World เขาต้องการที่จะสร้างชีวิตใหม่ร่วมกันกับคุณ เขาเหมือนแบบเข้ามาเพื่อให้คุณแบบได้เป็นอิสระจากสิ่งเก่าๆ ได้ไปเริ่มต้นใหม่นะคะกับเขานะคะ เหมือนตอนนี้คุณเป็นนกที่โบยบินนะคะ ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ้างูร้ายนะ <laughs> แต่ก่อนเห็นไพ่ใบนี้แล้ว รู้สึกกลัว กลัวน้องงูตรงนี้จังเลยนะคะ เนี่ยตอนนี้คุณเป็นนกแล้วนะคะ บินไปหาแสงสว่างนะคะ บินไปไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวกับ เอ่อ ไม่ต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะ ที่เหมือนกับมีงูพิษอยู่ใกล้ๆตัวคุณ คอยที่จะฉก คอยที่จะซ้ำเติมเวลาที่คุณต้องแบบ เอ่อ ผิดทำอะไรผิดพลาดแล้วต้องล้มลงไปนะคะ คุณกำลังบินไปสู่โลกใหม่นะ ชาวพฤษภ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานตรงนี้ พลังงานความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณได้ไพ่ของ Alchemy นะคะ อื้อหือ Alchemy กับ Magician เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คืออารมณ์เดียวกันนะคะ เหมือนตัวเขาเขาทำทุกอย่างเลย เพื่อทำให้คุณเนี่ยสนใจแล้วก็รับความรักดีๆจากเขานะคะ หรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดีดีมากๆ คุณก็เลยทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อให้เขารับความรักที่จริงใจจากคุณนะ หรือคุณสงสารเห็นใจเขามากๆก็ได้นะคะ อืม เพราะนั้นเป็นไพ่ของคนที่มีทริคนะคะ อาจจะมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์นะคะ มีการวางแผนให้ได้คุยกันให้ได้มาแบบ เอ่อ ใกล้ชิดกันนะ ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันน่ะนะคะ เหมือนคุณก็ตกหลุมพรางกับดักของความรักของเขา <laughs> นะคะ แต่ว่าเขาก็จริงใจกับคุณด้วยนะคะ อืม เหมือนพลังงานตรงนี้นะคะ เป็นเส้นทางเดินใหม่ๆนะคะ ที่มันเต็มไปด้วยสีสัน colorful มากๆนะคะ คุณได้ The World นะ จะรู้สึกว่า The World เวอร์ชันนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นความหมายในแนวทางเดียวกันเลยนะคะ ชีวิตของชาวพฤษภนะคะกำลังเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือบางคนเริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงมุมมอง ช่วงเวลาที่มันมีความสวยงามของความรักนะคะ ผ่านความรักร้ายๆนะคะ จบปัญหาอะไรที่ที่มันมันเคยไม่ดีต่อใจของคุณมานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้น กับคนเก่าที่มาในเวอร์ชันใหม่ที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคุณก็ได้ หรือบางคนเป็นคนใหม่ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเส้นทางเดินใหม่ๆ เป็นเส้นทางเดินบนสายรุ้งที่เต็มไปด้วยสีสันที่ colorful มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณกำลังสู่เป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณยึดถือสิ่งที่เป็นสายใยโยงใยระหว่างความฝันความต้องการของคุณและเขานะคะ ที่มันถักทอร้อยเรียงเข้ามาด้วยกันนะคะ แล้วคุณสองคนกำลังจะเดินทางไปสู่เส้นทางของความรัก เส้นทางของการมีชีวิตครอบครัวนะคะ ที่มันมีความสุขนะคะ มันช่วยเติมเต็มให้กับกันและกันนะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อจากนี้ซินะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ อ่ะเรามาดูตรงนี้ดีกว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนรักของคุณ คนรักของคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวพฤษภ วันที่นะคะสามารถดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีแล้วก็ใครจะดูดวงส่วนตัวก็แอด Line มาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะ มีไพ่ของสี่เหรียญค่ะ มีไพ่ของห้าถ้วย มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ มีไพ่ของเดทนะคะ อืม เหมือนกับตัวเขานะคะ คนรักของคุณเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่สงสารเห็นใจนะคะ ก็อาจจะเจอคุณในช่วงเวลาที่คุณแบบยังรู้สึกเศร้าๆเหงาๆนะคะ ยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าเก้าดาบนะคะ หรืออาจจะทุกข์นอนไม่หลับนะคะ หรือว่าเดทช่วงนั้นคุณเพิ่งเลิกกับคนรักมาใหม่ๆก็ได้นะคะ หรืออาจเป็นเขาไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ อืม แล้วคุณก็เข้ามาดูแลจิตใจนะคะ สี่เหรียญนะคะ สี่ห้องหัวใจของเขาเนี่ยพยายามเข้ามาทุ่มเท พยายามมาดูแลจิตใจของคุณนะคะ อย่าให้คุณลืมความรักครั้งเก่า อย่าให้คุณเดินออกมาจากความเศร้านะคะ เหมือนกับพยายามชี้ทางสว่างให้กับคุณนะ ดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ มีไพ่ของแปดดาบ เขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ย คุณดูเหมือนกับไม่ได้เปิดใจนะคะ อาจจะยังไม่ได้เปิดใจอะไรให้กับเขาแปดดาบ คุณดูสับสน คุณไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนะคะ เหมือนคุณแบบสตั๊กอะนะคะ หยุดอยู่กับที่นะคะ คุณไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไงหรือเปล่านะ ในช่วงเวลาตรงนั้นนะคะ อืม เขาอาจจะช่วยให้คุณเป็นคนที่เป็นฝ่าย move on ออกมาก็ได้นะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณ move on ออกมาใหม่ๆนะคะ กำลังรวบรวมพลังนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาชี้ทางสว่างให้กับคุณความเป็น The Sun นะคะ เขารู้ดีว่าคุณน่ะนะคะ เกิดมาเพื่อคู่กันกับเขา ความเป็น The Sun นะคะ เหมือนกับได้ ได้พบกับคู่บุญบารมีนะคะ เขาอยากที่จะมาสร้างครอบครัวด้วยกันกับคุณน่ะ <laughs> นะคะ เขาอยากให้คุณกับเขาเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน อาจจะแบบใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะ ช่วยกันทำมาหากินอยู่ด้วยกันดูแลกันในทุกๆวันของชีวิตนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเจอแล้วคนที่เขาตามหามานานนะคะ คนที่เหมือน พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขา แล้วเขาก็พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันกับคุณนะคะ ความเป็นพลังของ The Sun ตรงนี้นะคะ หรืออาจารย์รู้สึกว่าบางคนเขาอาจจะแบบเจอคุณตั้งแต่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังติดอยู่กับความรักครั้งเก่าก็ได้ แล้วเขาก็รอคอยคุณอยู่นะ สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะรอคอยคุณอยู่ว่าเมื่อไหร่คุณจะแบบว่า move on ออกมาสักทีนึงนะคะ มันไม่มีทางไปแล้ว มันถึงทางตันแล้ว ความรักครั้งเก่าของคุณตรงนั้นน่ะ เขารออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วในที่สุดเหมือนคุณก็รวบรวมความกล้านะคะ ชาวพฤษภ คุณพยายามเดินออกมาจากตรงนี้ เพราะคุณรู้สึกว่ามีเขาที่คอยช่วยเหลือดูแล มีเขาที่เป็นความหวังครั้งใหม่ของคุณนะคะ นั้นคุณก็เลยเดินออกมาจากความรักครั้งเก่าแปดถ้วยนะคะ เพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มาพบกับความรักครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความสว่างสดใส เติมความอบอุ่นให้กับหัวใจของคุณนะคะ ที่มันไม่ต้องเหน็บหนาว มันไม่ต้องเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ จากความรักร้ายๆอีกต่อไปแล้ว นะ ที่เขาอาจจะเป็นคู่ที่เป็นแบบ ทวินเฟลมของคุณก็ได้นะคะ รอคอยนะคะ ให้คุณเนี่ยออกมาสักทีหนึ่งจากความรักที่มันไม่ดีนะคะ บางคนอาจจะแบบ อยู่กับความรักครั้งเก่าจนแบบมันทนได้แล้วอะนะ มันมีความทนทานอะ มันไม่ไปไหนก็อยู่ไปอย่างนั้น <laughs> นะคะ ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ฉันก็ ฉันก็ทนอะ เหมือนกับว่ามันไม่มีพลังมากพอนะ ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรอะนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเป็นตัวเลือกเป็นออปชันทำให้คุณเห็นนะนะคะว่าระหว่าง เอ่อ สิ่งใหม่ๆที่เขาเสนอทางเลือกให้อะนะคะ มันดีงามกับชีวิตของคุณแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของตัวคุณบ้างนะคะ ชาวพฤษภ คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เด็กถือดาบ อะไรเอ่ย The Fool นะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้านะคะ มีพลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับชาวลัคนาราศีกุมมิถุนตุลธาตุลมนะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เอ่อ เมษสิงห์ธนู มีไพ่ของชาริออตนะ แล้วก็มีราชินีดาบนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาอะนะคะ The Fool เขาเป็นคนที่แบบว่า ดูมีอิสระ ดูมีความสุขในตัวเอง ดูลั้นลากับชีวิตได้นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากอะนะคะ แล้วเขาเข้ามาเพื่อที่จะเสนอตัวมาช่วยเหลือมาดูแลนะคะ ทำให้คุณเนี่ยกล้าตัดสินใจนะคะ เด็กถือดาบ กล้าตัดสินใจเด็ดขาด กล้าที่จะ เอ่อ ออกมาจากความ ความรักที่มันไม่ดี หรือออกมาจากโลกเก่าที่มันไม่ดีอะนะคะ กล้าที่จะ move on ออกมา กล้าที่จะแบบเริ่มต้นใหม่นะคะ มาเจอโลกใหม่ มา มีอิสระนะคะ มีการสร้างอิสระให้กับชีวิตของตัวเองนะ เหมือนตัวเขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ แล้วพอเขาเดินหน้ารุกคืบเข้ามานะคะ เข้ามาในความรักครั้งนี้ คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานนะคะ ถึงความจริงใจของเขานะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีพลังเห็นไหม จากเด็กถือดาบนะคะ กลายเป็นราชินีดาบ คุณมีพลังมุ่งมั่นนะคะ ที่จะอยู่เคียงข้างเขานะคะ เหมือนความเข้มแข็งของเขาเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็มีความมั่นคงในหัวใจมากขึ้น จนกล้านะคะ กล้าที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระนะคะ ออกมาจากคอมฟอร์ทโซน หรือออกมาจากอะไรบางอย่างที่ที่มันไม่ดีกับชีวิตนะ หรือออกมาจากความรักครั้งเก่าโลกใบเก่าของคุณที่ที่มันไม่ดีต่อใจนะคะ เหมือนคุณอาจจะ เจอเขาแล้วได้เขาเป็นกำลังใจมากๆนะคะ หรืออยู่ในระหว่างช่วงที่คุณกำลัง move on อยู่แล้วคุณได้เจอกับเขานะคะ ทำให้คุณ เอ่อ เหมือนกับ มีแรงบันดาลใจนะคะมากขึ้นนะคะ ในการที่จะต่อสู้กับชีวิตใหม่ของคุณ มีไพ่ของ High Priest นะคะ ไพ่นักบวช เห็นคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่เข้ามาเพื่อให้ เพื่อช่วยเหลือ เขาดูจริงใจกับคุณมากๆนะคะ เขาคอยให้คำแนะนำอยู่เคียงข้างคุณน่ะ จนคุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละนะคะ ที่เป็น คนที่แสนดีที่คุณรอคอยนะคะ ที่คุณตามหามาทั้งชีวิตนะคะ สิบเหรียญ คุณอยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัวคนที่แสนดีแบบนี้นะคะ เขาอาจจะมีความเป็น Family Man มีความเป็นแม่ที่แสนดีนะคะ เนี่ยจนคุณรู้สึกว่า คนนี้คือคนที่จะจะมาเป็นครอบครัวมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ มาเป็นคนรักสำหรับคุณนะคะ เหมือนคุณรักเขามากนะคะ รักจากสิ่งดีๆที่เขามีให้คุณเสมอมานะคะ รักจากความหวังดีความจริงใจนะคะ อืม หรือบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาไม่รังเกียจลูกของเราเลยนะ ตรงเนี้ยนะคะ เหมือนเขาดูแลทุกคนดีมากๆนะคะ High Priest สิบเหรียญ แล้วก็จนในที่สุดอะนะคะ เขาทำให้คุณรักเขาได้ รักอย่างหมดหัวใจเลยนะคะ อืม นะ หรือว่าคุณพร้อมที่จะได้มา เอ่อ เรียกอะไรอ่ะ เป็นคู่นะคะ เป็นคู่กันกับเขา ขอดูพลังงานความรักของคุณจากไพ่ Oracle นะคะ มีไพ่ของ The Perfect Key อื้อหือ เหมือนกับตัวเขาอะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ที่ทำให้คุณเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือเป็นกุญแจสำคัญในการที่ทำให้คุณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เขาช่วยคุณไขความลับอะไรบางอย่างในใจของคุณนะคะ หรือว่าไข อืม ไขประตูใจอะไรบางอย่างนะคะ ความรู้สึกที่มันติด ติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างมากๆ แล้วคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดอะนะคะ แล้วคุณก้าวออกมาสู่โลกใบใหม่ที่มันสดใสสวยงามนะคะ ว่าเขาเนี่ยเปิดประตูเข้าไปหาคุณแล้วก็พาคุณออกมานะคะ เขาอาจจะเข้ามาเปลี่ยนความคิดหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคุณด้วย อุ้ยไพ่สวยจัง Flower Spirit นะคะ อื้อหือ ความรักของเขาเนี่ยมันเข้ามาเบ่งบานในใจของคุณเลยนะคะ Flower Spirit นะคะ เขาอาจจะเป็นมีไพ่ของนักบวชด้วย เพราะนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นสาย spiritual เป็นสายจิตวิญญาณ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นคนที่แสนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ อืม แล้วเขาก็ทำให้คุณรู้สึกดีกับเขาอะนะคะ เหมือนเขาเห็นคุณค่าของคุณแล้วเขาก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตนเอง คุณเห็นถึงความสวยงามที่มันอยู่รอบตัวนะคะ ในการที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ ดอกไม้แห่งความรักนะคะ ได้เบ่งบานในใจของคุณแล้วนะคะ ชาวพฤษภ พลังงานดีมากเลย อีกหนึ่งใบนะคะ The Journey ว้าว จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ น่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ คนต่างจังหวัดไกลๆ เดินทางมาหาคุณหรือว่าเป็นคนจากต่างแดนนะคะ เดินทางมารับคุณไปอยู่ด้วยก็ได้นะคะ อืม น่าจะเป็นความรักทางไกลนะคะ หรือรักออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่คุณเจอคนที่แสนดี เจอคนที่ถูกใจนะคะ ขอดูอีกชุดหนึ่งนะคะ สำหรับพลังงานไพ่ Oracle Time for a nap โอ้โห เหมือนคุณได้เจอแบบคนที่แสนดีที่คุณจะได้แบบไปนอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของเขาแล้วนะคะ คนที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณที่คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นในหัวใจเหลือเกินนะคะ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นคงนะคะ เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันกับเขา อื ม ว่าอยากเจอความรักแบบนี้บ้างจังเลยนะคะ ย้ายมาอยู่ราศีพฤษภดีกว่า <laughs> อ่ะขอดูหยางนะคะ อืม เหมือน คุณต้องแบบต่อสู้ฝ่าฟันมามากนะคะสำหรับเรื่องราวของความรักอะนะคะ มันเหนื่อยเหลือเกินนะ แล้วมันถึงเวลาที่มันจะได้พักแล้วนะคะ บางคนแบบเหนื่อยมาแบบเกือบทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ อุ้ยคุณเจอ soulmate ของคุณนะคะ Amazing มากเลยนะคะ คุณได้พลังงานของ soulmate ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายปิดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะนั้นเหมือนคุณเจอแล้วนะคะสำหรับคู่นะคะที่จะเข้ามาเป็นความรักนะคะ ที่อยู่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เหมือนกับความรักของคุณอาจจะเดินทางมาไกลแสนไกลข้ามขอบฟ้าข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรมานะคะ แล้วมาได้เจอกันก็ได้นะคะ สุดท้ายมันเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันอบอุ่นในหัวใจเหลือเกินนะคะ เหมือนกับ อยากตื่นมาแล้วก็ได้เจอหน้าเขานะคะ อยากอยู่เคียงข้างกัน อยากได้ดูแลกันและกัน คือก็มีความสุขแล้วนะคะ เป็น เหมือนมันมีความอบอุ่นอะไรบางอย่างในความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ เมื่อคุณได้เจอเขา คุณได้ได้มีโอกาสสานต่อความรักของเขาอะนะคะ เหมือนกับความรักครั้งนี้มันไม่ได้ทำร้ายกันแล้ว มันเป็นความรักที่มาเพื่อช่วยเหลือ มาเพื่ออยู่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า หรือคุณจะใช้วิบากกรรมทางความรักหมดแล้วนะคะ คุณก็จะ ก็เลยได้รับความรักดีๆนะคะ แบบนี้สักทีนึงอ่านะคะ พลังงานความรักขึ้นมาดีมากๆนะคะ ขอให้เรื่องราวนี้นะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนาหรือว่าราศีพฤษภนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอให้เจอความรักดีๆ ขอให้โชคดีในความรักนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของอาจารย์ณรีก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ